นี่เป็นร้านอาหารของ ที่กาลาฟาเต้ อาหารที่เขากินก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีลูกค้านั่งกินกันพอสมควร อันนี้ก็ร้านขายไวน์ ชื่อร้าน โคซิโคลบ มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นหน้าร้านด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือโซโล่ปาตาโกเนีย ก็เป็นร้านที่ขายทัวร์ ล่องเรือ ไปดูกาเซีย แล้วก็กินข้าว ก็คือทัวร์เดียวกับ ที่เรา ได้ไปเมื่อเช้านี้ นะเพื่อล่องเรือ 200 คนเต็มลำเรือเลยครับ เจ้านี้น่าจะขายดีที่สุด ในกระบวนการเรือทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นบริษัทล่องเรือเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเมืองก็เรียบๆ อยู่กันแบบสงบสงบ ที่นี่ผู้คนอัธยาศัยดีนะ อากาศก็ดี ไม่หนาวมากนะ จะเดินไปที่รถ อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะครับ อันนี้ก็เมื่อกี้เราไปแล้ว ร้านที่ดื่มกินกัน โฆษณาโคคาโคล่า เมืองปาตาโกเนีย อันนี้เมือง เอลคาลาฟาเต้ อยู่ในส่วนหนึ่งของปาตาโกเนียนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายขนม มีรูปกาเซีย นี่ก็เป็น คล้ายๆกับเป็นร้านกาแฟ รถของเราเบอร์ 72 นะครับ ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสี บ้านเรือนก็อยู่กันในสด จุดนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่จอดรถบัส สำหรับคนจะมาช้อปปิ้งแถวนี้ เรากำลังจะเดินทาง นะท่านผู้ชม เนี่ยครับ เมืองคาราฟาเต้ก็ตามนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ